สนับสนุนโดย ใหม่วิตาเดย์วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต สิริบัญชาแอลกอฮอล์สเปรย์ในขวดรูปลักษณ์ใหม่ ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอร่อย ใหม่ไดกินสบายซีรีส์สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
ฟันผุเยอะเลย
บีบยาสีฟันยังไงคะเนี่ย
บีบนิดเดียว
ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง บีบน้อยไปอาจไม่ทั่วถึง
อ๋อ ต้องบีบเต็มแปรง
เพื่อฟลูออไรด์ที่มากกว่าด้วยคอเกต
เตรียมพบกับมหกรรมท่องเที่ยวชุมชนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ซี พี ที วิถีชีวิต วิถีชุมชน วิถีสู่ความยั่งยืนฮิวหัวใจให้ใจฟู พิเศษแพ็กเกจท่องเที่ยวชุมชนจากห้าจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา รวบรวมผลิตภัณฑ์ชุมชน อาหารพื้นถิ่นให้เลือกช็อปเลือกชิม ร่วมสนุกไปกับการแสดงศิลปวัฒนธรรม ดนตรี ฟรีทุกวัน แล้วพบกัน สองถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่เช็คความอร่อยกัน หอม นุ่ม ฟู เด้ง ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ของเสียแต่ไม่อยากเสียของ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรี ค่าแรง สาม วันเท่านั้น สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โฮมโปรและเมกะโฮมทุกสาขา
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
มันคือเป็นส่งเสียงเล็ก เหลือใจตะวันเสีย โอ้โหน่าเสียจังใด เจ็บคัก ไอ้คือเป็นโบเจเว ศูนย์ข้าก็เป็นตาหัวแท้ดี เหลือตัวเจ้าของแท้นอ
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ครบจบในงานเดียว Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ งานแสดงและซื้อขายรถยนต์แบบครบวงจร จัดเต็มกับแคมเปญโปรโมชั่นกลางปี สุดเร้าใจ รถใหม่โปรโดนใจ รถมือสองไม่แท้ รับประกันซื้อคืน จัดเต็ม ห้า วัน สองถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไบเทค บางนา เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
หลายคนเชื่อว่า เอ ไอ จะช่วยให้โลกดีขึ้น แต่ที่จริงมีแค่ตัวเรานี่แหละที่ทำได้ เรามนุษย์ตัวเล็กๆ ที่เชื่อว่าอนาคตของโลกเริ่มต้นได้ด้วยมือของตัวเอง มนุษย์ที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ เพื่อช่วยโลกใบใหญ่ มนุษย์ที่พร้อมปรับตัวเองเพื่อเปลี่ยนโลกให้สดใส เพราะทุกการกระทำเล็กๆ คือพลังขับเคลื่อนโลกให้ยั่งยืน คูโบต้า
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
อ่า ได้ไหมครับ
โฟมอสโอเมก้า สามหกเก้า
เจ็ดนาฬิกาสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชม ขออนุญาต